สวัสดีครับวันนี้มีพระอาจารย์หลวงพ่อและเอารถมาเทิร์น สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเบิ่งรถนะครับ ขออนุญาตเอาคำนี้บ่
เอาวันนี้เสีย
สวัสดีครับมาแต่ทางไหนกันเนาะ
เพ่งเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่เนาะคือเก่าคือเก่าแม่น
โอ้ สวัสดีครับ
มาทางไหนเนี่ย
ผมมาด้านอำเภอรัตนวาปีแต่ว่าไปอันจันมา
อ๋อไปจัน
โอ้
มือว่านนี่ว่าสีเบียมัน
โอ้โหได้เนี่ย
จากร้านนี่เถอะนะครับว่าไอเสียไปเสียมันบ่ได้ว่าร้านจังซี่เนาะโอ้ย
อ่า เออ
ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซี
รัตนว่าปีนี่สุรินทร์บ่
บ่แล้วครับผมเรียน
อีหยัง
หนองคาย
หนองคายหูนี่
หนองคายเลยบอก
หนองคาย
บั้งไฟพญานาคหูนี่
ป๊าด โอ้มาไกลเถอะ
มาสุปี
สาธุ
รถใส่งานได้วัดนะแต่เฒ่าแก้วสอ้งตน
โอ
อ๋อ เอาเดี๋ยว
อาจารย์สิมาเปลี่ยนเอาเป็นอีหยังครับ
สี่ประตู
ไม่ได้ซื้อประตู
อยากได้เป็นที่ประตูนะ
อยากได้สี่ประตูเนาะ
เออได้สี่ประตู
เพราะว่ามันเป็นรถใส่งานในวัดอย่างนั้นมันคล่องโตจักหน่อย
ครับอ๋อ อ๋อ
พอไปใส่กับนี่แต่รถคันนี้แหละ
ให้ได้ เวลานี้มนต์หลายๆองค์ก็สิได้ไปหลายองค์ได้เนาะ
อ๋อนั่ง
เออ
อ๋อ
ผมเขาคุณได้จอดที่เนาะ
อันนี้พาโยมเพิ่นมาทำบุญ
อืม
เดี๋ยวเบิ้งรถก่อนนะ ข้างไฟแนนซ์บ่
บัวครับบัวไม่หยังเนี่ย
มีเหลี่ยมบ่ครับนี่
เล่มบ่ได้เอามาเอาหนามันมาอยู่
อ๋อแต่ไม่มีเหลี่ยมอยู่ไหมเนาะ
ใส่ไข่พญานาคอยู่ใส่ เอาไข่มาอีกก่อนเดี๋ยวสิเบิ้งรถให้
ใครพญานาค ตัวเป็นดีแม็กไฟข้าวหลามตัวเก่าครับ
ครับ โอ้เราไปจันมาอีเราเบิ้งผลหมากรากไม้เต็มเลย
ทุเรียนบ่
ทุเรียนบักงงบักเงาะบักคุดเต็มเลยครับ
รถเกี่ยว
อ๋อ
จอดได้รถเกี่ยวไว้ต่ำอยู่นี่
อ๋อ
ดูว่านี่เท่านั้น
ได้
เนี่ย
ปี 2004
รถปี2010 โต SX มือหมุน เครื่องโอเคอยู่
ครับอันนี้ก็ ผมเปลี่ยนปั๊มน้ำคือมันซึมเปลี่ยนไม่วังบางท่านในฮอดเดือน
อ๋อ อ๋อมันหัว
ครับจอดไป เทียมมาก ไปจอดไปมันตอนเวลาแรงอยู่อย่างนี้
อ๋อ
จอดมันหน่อย
เครื่องมันห่อนมันก็เลยซึม
แม่นครับ
มันผุตามใส่งานนั่นนะครับ
ตามสภาพใส่งาน
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ กันเที่ยกัน พุทหัวกันดอก
สวยอยู่สวย
ว่ายังไม่ได้นั่งจะเทียต้องมือซื้อนะบ่ทั้งในน่ะหูมันนั่น
แม่นบ่
ว่าแกเบิ่งเนี่ยเขาเนี่ย
ไปซื้อมาทางไหน
เอาจากศูนย์เมืองอุดรกันนี่
อ๋อ
นี่เอาอันนี้หุ่มเลยก็มือแรกเลยเด้อนี่ไม่นั่งจะเทียอยู่พุ่นอ่ะ
อ๋อแม่นหลีแม่นหลี
เออ
เป็นหยังจอดโดนบ่ทางไหน มากันหลายคนเลยกับแม่อุ้งแม่ออกแต่ว่าแม่ออกแล้วนั่งอยู่ฟังพุ่น
เนี่ย ครับ
มาจากหนองคาย
อืม
เมืองพญานาค <laughs> ไม้หลายบ่โอ้ไม้150,000บ่หลายไปไหนดอก
ว่าหลายว่าหลาย
โอเค มีเล่มเทือนได้เดี๋ยวไอ้เสียมประเมินราคาให้นะพาพระอาจารย์แล้วเบิ้งรถเบิ้งล่า
อันนี้นะ ว่าจะมีราคาสูงกว่านี้ไหมอาจารย์แต่ว่า
เอาราคาอะไรไปไหน
ผมว่าหัวหน้าปีผมมีเท่านี้ผมก็จะตื้มอีกจักแสนนึงสิมันเป็นเงินสดไปเลย
อ๋อจะเติมแล้ว
ว่าบ่ต้องดาวเขาได้ว่าบ่
เอาสิจบสดไปเลย
เออเอาเลยยกสดไปเลย
จบสดจบสด
สินะ
ได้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 กินข้าวกินปลาไหมยังเนี่ย
ว่าสิก่อนกินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาสั่งข้าวให้กินเดี๋ยวนี้
อาจารย์ในเพ่นเข่ามายังครับ
ไกลเวลาเนี่ยไกลเวลาเนี่ย
ไกลเวลาแล้ว
มีนุ่งมีน้ำผ้าพระอาจารย์ไปกินน้ำไม่ได้มันฮ้อน โอเคครับพี่น้องนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถยนต์มือสองไอ้เสมีตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะเดี๋ยวพาพี่ชายเราเบิ้งรถก่อน
อืม
นะว่าถูกใจคันไหนมีหลายคันเลย
อืม เดี๋ยวเบังรถให้
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวตีราคารถให้
นะใครจะขายก็ inbox เข้ามาจะทุงจะเทิร์นเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับฟรี <coughs> ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้